ครับ
ส่วนตัวเรา ก็เป็นกระบอกเสียงหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ก็คือแบงก์ก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดครับ ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่า อุ๊ย จะหนักขนาดนี้นะครับ ก็พอดูข่าวแล้วก็ มันหนักมากเลยครับ ก็เลย พอดูข่าวคุณแม่ก็บอกว่า เฮ้ย เราช่วยอะไรเงี้ย อะไรได้บ้างครับ ก็เลยร่วมกับทางพี่บุ๋มนะครับ องค์กรทำดีครับ หนึ่งแสน บาทครับ ตรงนี้ก็เป็นครอบครัวศรรามน้ำเพชร แล้วก็แฟนคลับ ช่วยส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทางภาคใต้ครับ ที่กำลังแบบประสบกับอุทกภัยหนักครับ
ส่วนตัวแบบเรามีเพื่อนญาติหรือว่าแฟนคลับอะไรเงี้ยแบบ inbox หรือว่าขอความช่วยเหลือมาทางเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวแบงค์ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีทักมาส่วนตัว แต่ว่าแบงค์รู้ว่าเรามีแฟนคลับที่อยู่ทางภาคใต้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แบบ เฮ้ย น้ำท่วมหนักไหม เจออะไรหรือเปล่า เราก็ได้แต่ภาวนาขอให้แบบปลอดภัยครับ
หดหู่ไหมเพราะว่ารอบนี้มันลามันรุนแรงมากมันสูญเสียทั้งทรัพย์สินชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นทุกอย่างเลยครับ การสูญเสียเนาะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เสีย อ่า คนหรือสิ่งของนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่สถานการณ์มัน มันเกิดขึ้นไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยครับ เราก็ ก็ต้องทำใจยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิด ทุกๆชีวิตมีค่ามากๆครับ ไม่ใช่แค่ แค่คนอย่างเดียว สัตว์เลี้ยง
เออ
ก็ชีวิตเขาก็มีค่าเหมือนกันครับ
ส่วนตัวได้อัปเดตสถานการณ์กับทางแม่บุ๋ม
ครับ
บ่อยแค่ไหนเพราะว่าบอกว่าหนูก็แบบโตคือว่าโตหาแม่บุ๋มเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือแบงก์ก็จะได้เจอกับพี่บุ๋มเนอะ เคย เคยไปออกรายการ เคยเจอกันอยู่บ่อยๆครับ แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้แบบมีการแชทอะไรนะครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เวลามีปัญหาหรือเคสใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับ พี่บุ๋มปนัดดาก็จะต้องเป็นคนแรกๆเสมอที่ อ่า ลงพื้นที่นะครับ แล้วก็เป็นกระบอกเสียงอัปเดตสถานการณ์ต่างๆอยู่เสมอครับ แบงก์ก็เลย อ่า เลือกฝากพี่บุ๋มนะครับ ทางองค์กรทำดี และจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยครับ ที่ ที่เขาเป็นแบบเป็นหัวเรือใหญ่ในการที่จะจัดการต่างๆอะไรลงพื้นที่ในแต่ละที่อะครับ
อ่ะสุดแบบพี่อยากให้ฝากกำลังใจนะเพราะตอนเนี้ยคือทั้งเจ้าหน้าที่หน้างานทั้งอาสาทั้งผู้ประสบภัยอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ภาวะมันอาจจะเกิดความเครียดเกิดความกังวลอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบงค์แบบให้กำลังใจ
อ่า ก็ด้วยสถานการณ์นะครับ ตอนนี้ มันหลายๆอย่างเนาะค่อนข้างกดดัน หนึ่งเลยเนี่ยคือเราไม่อยากให้เกิดการสูญเสียเพิ่มมากขึ้น แต่มันอาจจะยังต้องเจออีกนะครับ แล้วก็พี่ๆทีมกู้ภัยทุกๆคนที่ลงพื้นที่เนี่ย รู้อยู่แล้วว่า อ่าต้องเจอทั้งแบบ รอยน้ำตาเนาะน้ำตาจากผู้ที่สูญเสีย อีกมากมายเลยคือ อยากเราอยากจะไปช่วยอะแต่ว่า เราอาจจะช่วยได้ไม่ทั้งหมดเนี่ยครับอันนี้คือสิ่งที่แบบมันบีบใจกับ อย่างคลิปพี่เปิ้ลเนาะที่แบงค์เห็นเนี่ยครับแบบลงพื้นที่แต่พอช่วยได้ไม่หมดทุกคนแล้วก็ได้ยินคนร้องขอความช่วยเหลือ ก็ สู้ๆครับทุกคนคือแบบ ฮีโร่ครับคือฮีโร่คือตัวแทนของอีกหลายๆคนที่ มีหน้าที่ที่ต้องทำไม่สามารถไปอยู่ตรงนั้นได้แต่ว่าเราก็มีกำลังทรัพย์หรืออะไรที่เราพอจะช่วยได้อะ เราก็ช่วยและก็ส่งกำลังใจไปให้ให้พี่ๆทีมกู้ภัยทุกคนน่ะ ทำหน้าที่แทนพวกเราหน่อยแบบช่วยหลายๆคนที่กำลังประสบปัญหาตอนนี้ ทุกอย่างมันกดดันเนอะแล้วก็มีความคาดหวังแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องมีการวางแผนที่ดีครับเพราะว่า น้ำค่อนข้างเชี่ยวอะไรหลายๆอย่างต้องวางแผนดีๆไม่งั้นมันจะ
มันมีอันตราย
มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอีก ใช่ครับอย่างข่าวหลายๆข่าวที่ที่เราเห็นกันอยู่เนาะมีแบบ มีเรือล่มหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีการสูญเสีย อีกเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดอีก ก็ให้พี่ๆทุกคนนะครับทีมกู้ภัย อ่ามีสตินะครับในการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจตรงนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคน ทำ ตรงนี้ให้สำเร็จช่วยให้ได้มากที่สุดและก็ไม่ให้เกิดการสูญเสียเพิ่มขึ้นอีกครับ
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพี่เปลี่ยน feel นิดนึงอัปเดตนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเออ
<laughs> เสพข่าวอยู่
เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตวันเกิดป่ะอ่าเป็นยังไงบ้างแบบปีนี้เห็นบอกว่าจัดเต็มมาก
ใช่ครับเดือนหน้านี้แหละครับ โอ้ปีนี้จะเต็มครับตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้ครับแต่ว่าประชุมไปประชุมมากับพี่จิมมี่ผู้จัดการเนี่ยครับ
เออ อืม
ทำไปทำมานี่แบบว่า <laughs> โอ้มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้เลยครับ
เออเออ
ก็โปรดักชั่นก็ ระดับประเทศนะครับเออถึงจะเป็นแค่คอนเสิร์ตวันเกิดก็ตามครับ
เออ เออ เห็นบอกว่าเตรียมเขาเรียกว่าเตรียมแผนเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไว้เต็มมากแบบ
เตรียมมาเยอะเลยครับ
เออ
ก็เตรียมโชว์แล้วก็
ยังไงยังไง
มี guest ด้วยครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เป็นการ ตอบแทนแฟนคลับด้วยครับ
อ่า
คือไม่ใช่เป็นแค่คอนเสิร์ตวันเกิดแบงค์อย่างเดียวเป็นเหมือนคอนเสิร์ตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย
อ่า ก็คือมัดรวมเลย
เพราะมันก็จะไปปีใช่ครับรวมเลย
เออ
จัดเต็มทีเดียวเลยครับ
เออเห็นเห็นโดนแบบว่าแซวไปพวกอาร์ตพวกอะไรอย่างเงี้ยแซวก็แบบโอ้โหจัดอะไรขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย
ก็ พี่ๆเขาก็น่าจะรู้ตัวครับว่า
ต้องโดน
เดี๋ยวคงจะต้องซ้อมซ้อมหนักนะครับอาจจะต้องรีบตื่นมาซ้อมหน่อยเพราะว่าเป็นงานของหัวหน้านะครับแต่ว่าถ้านอกเวลางานก็คืองานของน้องชาย
อ่า
อ่าทุกคนก็เต็มที่ นะครับ
ก็ไปรอลุ้นเนาะว่าจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์หนักๆอ่า
ต้องซื้อบัตรเข้าไปนั่งดูครับอ่าถ้าไม่งั้นไม่รู้แน่ๆว่าในคอนเสิร์ตมีอะไรบ้างครับ
เออ เออเห็นอ่ะแล้วพูดถึงแบบของขวัญนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออปีนี้คิดว่าพ่อพ่อแม่แม่จะแบบว่าจะไปหนักนะ พวงมาลัยจะต้องแบบล้นขนาดไหนทีเนี้ยต้องเอาสิบล้อมาขนนะทีเนี้ย
ขอสักสิบล้อสักสองคันนะมาขนนะ <laughs> ก็แฟนๆเขาก็เตรียมเตรียมไว้ให้อยู่แล้วแหละครับทุกปีเราแบงค์ไม่ได้คาดหวังอะไรไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ว่า เราก็เชื่อว่า ทุกคน แฟนคลับเนาะด้อมแบงค์แล้วก็แฟนคลับศรรามน้ำเพชรพี่ๆอีกหลายๆด้อมเขาก็ ก็คงเตรียมของขวัญไว้ให้แล้วอะครับแบงค์ยังไงก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ตื่นเต้นกับการที่ อยากจะทำคอนเสิร์ตให้ สนุกที่สุดเลยอย่างอย่างที่ตัวเองหวังเอาไว้ครับ
แบงค์ยังไงก็ได้แต่ว่าแบงค์เตรียมสิบล้อไว้สองคัน
เตรียมไว้แล้วครับดีลไว้แล้ว <laughs> ยังไงก็ได้ครับ
<laughs> เอออ่ะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายละถามเรื่องอัปเดตเรื่องเอ่ออาการสุขภาพนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเห็นบอกว่าช่วงนี้คือแบบก็โอ้โห
เพิ่งฟื้นจากหวัดครับ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหวัดบ้างเดี๋ยวเสียงหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นไงบ้าง เราโหม
ก็ต้องประคองครับประคองให้ดีเพราะว่าทำงานทุกวันเลยครับพยายจริงๆแล้วอ่ะ พยายามจะไม่เป็นครับแต่ว่ามันก็ห้ามไม่ได้ด้วยอากาศด้วยแล้วก็ด้วยงานด้วยบางทีแบบพอนอนน้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอาการเลยก็ต้องรีบไปหาหมอต้องรีบไปฉีดยาอะไรครับก็ต้องบอกตัวเองครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นหนักถึงขั้นไม่มีเสียงอ่ะเพราะว่าเรา เราไม่ไปหาหมอครับ
ฝืน
ปล่อยให้เป็นจนแบบจนจนมันเกินสายไปแล้วไงครับก็เลยแบบทำให้เสียงหายแต่รอบเนี้ยพอเจ็บคอปุ๊บเนี่ย คือไม่ได้เลยต้องแวะแบบฉีดยาเลยเพื่อที่มันจะได้ไม่เป็นหนักมากครับ
กลัวไหมแม่พ่อคุณแม่บอกว่ากลัวเหมือนกันว่าบางทีเราไม่ยอมพัก
ครับ
บางทีกลัวมันจะหนักกว่าเดิมมันจะมันเป็นเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ย
ก็กลัวเหมือนกันครับก็ต้องบอกตัวเองว่าบางทีก็ต้องไม่ดื้อครับต้องต้องพยายามไปหาหมอเพราะว่า งานใหญ่รออยู่เยอะเหมือนกันใช่ชอบทำงานนะครับแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพ
แต่พี่ๆเราก็แซวแต่พี่ๆเราแซวบนเวทีบ่อยนะไอ้ถ้าแอะก็ไม่ยอม
บอกตัวเอง
<laughs> ไม่ยอมไปหาหมอไม่ยอมเจ็บไม่ยอมป่วย
<laughs> พี่เต๋าชอบบ่นว่า
พี่เต่าชอบบ่น
เวลาแบงค์ป่วยไม่เคยหยุดงาน
เออ
และลูกน้องจะกล้าหยุดไหมล่ะ
เออ อ่ะ
ครับโดยประมาณนี้ครับ
อ่ะโอเคอ่ะสุดท้ายฝากเรียกว่าโปรโมทคอนเสิร์ตวันเกิดนิดนึงอ่ะ
ครับ ขอฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ตวันเกิดกับแบงค์นะครับ Power Bank Concert You Are My Power ครับจัดวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ที่โลตัสอยุธยาครับหรือว่าอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับเราเริ่มโชว์หนึ่งทุ่มตรงนะครับสามารถซื้อบัตรได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยครับหรือกดบัตรได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลทิคเก็ต ดอท คอม ครับบัตรแล้วก็มีหลายราคานะครับ สามพันห้าร้อย สามพัน สองพันห้าร้อย สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน บาทครับ แล้วก็กลุ่มปิดก็รับชมได้ครับสำหรับแฟนๆต่างประเทศพี่ๆต่างจังหวัดที่ไม่สามารถมาชมได้จริงๆแล้วก็เอาไว้รับชมย้อนหลังด้วยซื้อกลุ่มปิดได้ที่เพจ เอส เอ็น Online ขีดซื้อกลุ่มปิดครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับฝากทุกคนด้วยนะครับ ฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับ แปดสิบหก ปีสุนทรีสุนทราภรณ์นะครับจัดขึ้นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับก็แบงก์ก็ได้เป็นเกียรติมากๆเลยครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ได้ว่าครั้งแรกเลยของ พระเอกลิเกตัวน้อยๆตัว <laughs> คนนี้นะครับ ที่จะได้มาร้องเพลงสุนทราภรณ์ครั้งแรกในชีวิตครับ ก็ฝากแฟนคลับทุกคนด้วยแล้วก็แฟนๆนะครับแฟนเพลงสุนทราภรณ์ทุกท่านนะครับ รับรองว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนครับ พบกับศิลปินรุ่นพี่มากมายหลายท่านเลยครับ แล้วเจอกันครับ